มาแล้วครับ วันนี้เป็นโดสที่2นะครับ ที่อิติฮัดเซ็นเตอร์ พร้อมครับ พร้อม
After first dose, you have any problem?
วัดความดันก่อนครับ Yeah, first dose I have some effect.
What happened?
A fever.
Fever.
Yeah, and then pain.
How many days fever?
2 days.
2 days. You taking medicine?
Yeah, 2 3 days. No.
No.
And then second dose ครับ หวังว่าเข็มที่2จะไม่เป็นอะไรนะครับ อยู่กับเบียร์ครับคือเบียร์เราชุดเชฟมาครับวันนี้ <laughs> นี่เป็นอิติฮัดเซ็นเตอร์นะครับ เขา control ได้ดีนะครับ คนไม่เยอะข้างใน ครับ ได้ใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ first dose second dose นะครับ ชื่อข้างหลังเป็นชื่อ ตอนนี้ก็เหลือสแตมป์อย่างเดียวนะครับ ต้องมาที่ exit เดี๋ยวเขาจะสแตมป์ให้ อ๋อ นี่ไง Yes, thank you. Approve, huh?
Ah, yeah, proof.
Thank you so much.
Proof certificate.
ฮะ certificate ฮะ
Yeah.
Yeah. เรียบร้อยครับสำหรับโควิดเข็มที่2เอ้ยสำหรับวัคซีนเข็มที่2ครับ ที่ไหนนะเบียร์อิติฮัดเซ็นเตอร์ตรงข้าม Business Bay นะครับ Business Bay จะอยู่ฝั่งนู้น ง่ายมากครับ คนก็น้อย บริการดีครับ ถือว่าผ่าน
ใต้ดินไม่รอ
หวังว่าใบนี้นะครับ ใบฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยอะไรได้นะครับ อาจจะไม่วันนี้อาจจะเป็นวันหน้าก็ได้ อาจจะกลับไทยโดยที่ไม่ต้องกักตัวก็ได้นะครับ หวังว่าที่ประเทศไทยจะรับรองนะครับ การเดินทางสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ต้องกักตัวหวังอย่างยิ่งนะครับ ก็มาฉีดวัคซีนกันครับพี่น้อง